สวัสดีค่ะ ออน Onamol นะคะ วันนี้มา garden center ค่ะ ซื้อดอกไม้นะคะ และนี่เขาจะเตรียมไว้ปลูกตอน summer นี่ มางวดที่แล้วดอกไม้ไม่เยอะขนาดนี้ นี่น่ารัก รู้สึกอยู่บ้านก็มี ดอกอันนี้ กุหลาบ กุหลาบก็ยังเป็นตอตออยู่ ปล่อยให้โตกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาเอา จะได้เห็น โอ้อันนี้สวย สีนี้สวย How much? Have a lot flower coming? อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย อ๋อ บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ อืม อืม สีดำ What color, baby? Pink.
We don't have pink, or? Do we?
I'm not sure pink or red. <laughs> We have. <laughs> Oh, poppy. Poppy.
Coffee, yeah.
Three for twelve. นี่ชอบดอกนี้ค่ะ ดอกนี้อยู่บ้านก็มี สวยสวย ชอบชอบ ที่บ้านน่าจะเป็นสีม่วง เนี่ย โอ้ย รถทำอะไร ม่วงหรือชมพูวะ ไม่แน่ใจ โอ้ ลืม เพาะเองนะคะที่บ้านซื้อมา เพาะเอง นี่ ทิวลิป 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 นี่พวกใบ นี่ที่สาวซื้อไป สาวซื้อเอ่อ Garden Center อันหนึ่งโอ้ต้นใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ต้นเล็กๆเองนี่ สาวได้สวยกว่าเยอะเลย อาทิตย์ที่แล้วสาวซื้อ ราคาเท่ากันแต่ต้นใหญ่กว่า สามสิบสี่ปอนด์ พวกใบ นี่ตัดทิ้งเรื่อยเนี่ย ต้องเรียกไก่มาดูนี่ ของเรามีต้นอย่างใหญ่เลย ตัดทิ้งอ่ะ ไก่บอกว่ามันเป็นหญ้า มันไม่ใช่ดอกไม้ที่ไหนได้นี่ ดอกไม้นี่ เขาปลูกเป็นไม้ประดับ โอ้ ต้นอย่างท่วมหัวเลยนะเนี่ย อยู่บ้าน ตัดทิ้งเฉย <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย ต้องเรียกมาดูเลยเนี่ย นี่ ลาเวนเดอร์ เออไม่ใช่ ลาโรสแมรี่ Baby,
Yeah.
I have something to show you.
Okay.
Come here.
<laughs> Yeah, we have in garden, but you chop off. Remember? <laughs> Look, they sell only small one, ten pound. We got big like that. You chop off. You say no, it's not flower. <laughs>
So you want to make me feel good, yeah?
Yeah. <laughs> You don't know. อืมกุหลาบ ฟิกฟิก ไปดูทางอื่นกัน บลูเบอร์รี่ อืม นี่อันนี้ก็มีอยู่บ้าน พอมีแล้วก็ไม่กิน นี่ผลไม้ นี่ต้นอยู่บ้าน มี มี สงสัยจะได้ซื้อดิน อันนี้คืออะไร รูบับ เปรี้ยวนะคะเนี่ย ใส่ต้มไก่ก็ได้นะคะ ต้มไก่ <laughs> น่าจะมีแค่นี้ค่ะดอกไม้ร้านนี้ ไม่ได้เยอะมาก แต่เขามีข้างในอีก เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่ หัวดอกไม้ อยากได้ไหนก็ซื้อไปฝังเอง ซื้อเป็นต้นแพงเกิน สามหัวนี่ ตกหัวละปอนด์ ลิลลี่มีเยอะแล้วไม่เอา มีแต่สีขาวนี่
Sorry.
Looking for aquarium.
Nobody heard.
Any more lilies here? Uh, nice lily, orange lily.
Yeah, baby.
Yeah, that's different one.
Different one นะ Different one. ที่เป็นหัวทูกลัว Yeah, that one we have all in garden. Dark here เนาะ
Mm-hmm.
Small pot flower. ไม่มี หัวที่อยากได้ไม่มี มีแต่ลิลลี่ เยอะเลย ลิลลี่อยู่บ้านก็เยอะแล้ว อันนี้คือดอกไม้ข้างในบ้านนะคะ ป๊าดเหมือนของของปลอมแท้ สีสวย นั่นก็ของปลอม ของแท้นะคะเนี่ย <laughs> น่ารักอะ อันนี้ของปลอมเนี่ย ที่บ้านมีสีขาวแบบนี้ กระบองเพชร ไม่ค่อยชอบกระบองเพชร หนามหนามเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่ ใบเงินเหรอ ใบเงินใบทองเหรอ สาวทำมาให้ โอ้อันนี้ก็ สิบเอ็ดเก้าเก้า ถือว่าไม่แพงนะเนี่ย อย่างสวยเลย อย่างสวยเลย ปกติต้นเล็กๆแพง อันนี้ก็โอเคนะ
But
ข้างในนะคะ บ้านนก บ้านนก อาหารนก ของตกแต่งสวน เหมือน ยังบ่ ศาลบ่ <laughs> ศาล ศาลพระภูมิบ้านเฮาแหม <laughs> บ้านนก บ้านนกนะคะ ไม่ใช่ศาลพระภูมินะคะ ศาลพระภูมิหน่อย บ้านเฮา <laughs> นี่ ประดับการ์เด้น What you Lily? Huh?
you like it?
Yeah, beautiful. We don't have that one. How much?
Three pound.
How many book? Bulb?
<laughs> Two.
Two bulb?
Two, two but yeah, two different ones.
Uh-huh. One fifty. Not um. หัวหอม มีขายค่ะ <laughs> ปลูกหัวหอม ปลูกหน่อไม้ฝรั่งก็มีขายนะคะ มันฝรั่ง นี่
Did you find the Growmore?
สาวนะมักคักปลูกมันฝรั่งว่ะ <laughs>
Yeah, this this um
หัว หอมกระเทียม
these black shelves were full
มีเบิด
on Friday. Yeah.
ว่าน่ะมันฝรั่ง เป็นสอบๆเลย อืม นี่ปลูกใส่ถุงแครอทว่า ปลูกใส่ถุง อืม เพียบ
Yeah, sorry.
หัวหอมกระเทียม
Um, we don't do
หลายพันตัวนี่กระเทียมก็ได้ อืม
We don't, we don't
เอาหอมแดง <laughs> หอมแดงไทยวะ หอมแดงไทย เอาซื้อไปปลูกกันนะ หอมแดงไทยพอปลูกกินอยู่นี่ ปอนเก้าเก้าว่าซั่น เอาไปกินซื่อๆก็คุ้มตัวนี่ <laughs> ไม่ต้องปลูกเอาไปกินว่ะ เอ้า หรือมันใหญ่มากมันจะเป็นหอมใหญ่ว่ะ
Potato?
Baby,
Hmm?
when they growing, they gonna big or not? Or small like that? Small onion. Look like a Thai onion. Smell right good.
These are gonna be excellent for salad, so I think a smaller one.
Small one. Like this. But in the picture look big though.
Hmm. Maybe that size then. They're big.
Oh,
You want to try?
can, can buy. <laughs>
You can try.
No, if small like this taste good. Taste better more than big onion. เอาไปจักถุงว่าไปลองปลูก เอาหนึ่งถุงนะ อันนี้ก็หัวเล็ก ปลูกแล้วไม่เป็นหัวใหญ่ซะว่า อ่า อันนี้พันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่แต่ก็หัวเล็ก ปลูกแล้วมันก็หัวใหญ่เหมือนเดิมค่ะ คิดว่า เพราะว่านี่ก็หัวเล็กๆนะ พอนั่นแล้วก็คงเป็นแบบนี้ นี่แม่ คือหอมหน่อยบานเฮาให้ <laughs> อืม ไป ลองไป หนึ่งอัน
What?
Yeah.
When I'm paying through.
Okay.
You want to give me the bag?
แค่นี้นะคะ
No,
<laughs> แค่นี้นะคะ ก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ขายกำจัดวัชพืช
Okay.
เนี่ย
Yeah, twenty-nine ninety-nine.
สลักสลักเนี่ย เยอะแยะเลย ดอกไม้ ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ย
Okay.
อาหาร อาหารดอก กุหลาบ
Uh, no, you're okay, thank you. Thanks so much.
ลิลลี่ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ อยู่บ้าน ออนใช้ปุ๋ยขี้ไก่ ซื้อปีละสี่ถัง เยอะแยะ เอามาดูตรงนี้นิดนึง อาหารปลาก็มีนะคะ
Uh, no, you're all right. No.
อาหารปลา ฝั่งนี้ ก็จะเป็นพวก สายฉีดน้ำ สาย เนาะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ Garden Center <laughs> เดี๋ยวพออีกไม่นานค่ะ สองสามวีค ดอกไม้ก็จะเยอะกว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอเค